ไอ้เต็มเต็มเลยเต็มเลย ปลาแก้วปลาแก้ว นี่ไงโอ้ยตัวเล็ก เต็มเหนียเลย ครับครับ โอ้ เยอะอยู่แต่ตัวเล็ก โอ้โหเต็มเลย ไม่เอาอะ
ไปหาน้ำขุนเอานี่
เดี๋ยวทางนี้มันน้ำตื้นมันน่าจะมองเห็นอยู่นะ เนี่ยถ้าเป็นแหผมหวานแล้วนะเนี่ยสายมันถึงไง ถ้าเป็นแหผมผมหวานแล้วเนี่ยสายมันถึงไง
ไม่ถึงหรอกผมเห็นมันสั้นขาดสายมันเห็นมันสั้น
นี่นี่เข้ามาแล้วเห็นไหม ป๋ามองเห็นอยู่ใช่ปะ
เห็น
ไปหวาน
มันไกลมาไม่ถึงหรอกผม ลองมารยาทเนี่ยเพราะว่าอยู่
นี่นี่นี่เข้ามาแล้วป๋านี่ นี่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่ นั่นน่ะเห็นปะดำๆน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ตัวหน้าอ่านั่นน่ะดำๆน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเข้ามาใกล้แล้วน่ะ
นี่เนี่ยเนี่ย
นี่
ไม่ออกหรอก
นี่เนี่ยเนี่ยแหละถึงแล้วนี่ระยะเนี่ย เห็นปะดำๆอ่ะ ไอ้เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย นี่ ปลาแก้วครับปลาแก้ว ฝูงปลาแก้ว ดูดิ โดนเปล่า
ไม่ติ๊กติ๊กตักหรอปะ
ฮะเฮ้ยยังยังยัง มันยังไม่วิ่งเข้าเผา แต่มันโดนกลางฝูงเลยนะ
อืม เหนือไปนู่นแล้วมั้งน่ะ
ฮะ
นู่นน่ะ
ใช่ปะ
ไปนู่นแล้วนั่นน่ะ
<laughs>
อะไรวะ มันได้ติ๊กติ๊กตักมันติ๊กตักแล้ว
เหรอ นั่นไงนั่นไงตึกตักตึกตักตึกตักเลยน่ะเอ้ย โดนอยู่นั่นน่ะ ใช่ปลาแก้วหรือเปล่าล่ะ
โดนนะ
<laughs> โดนไหม
โดน
เออ ผมว่ามันกลางฝูงเลยเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่ามันอาจจะตัวเล็กหรือเปล่า
สองชิ้นขึ้นมันน่าจะรอด
หืม สองเซนครึ่งเหรอ
ครับ
สองเซนครึ่งไม่เหลือแล้ว
ไม่ติ๊กตักเลยป่ะ
เฮ้ยไม่กึกไม่กักเลยเหรอ
เออ ขนาดนี้มันลุกลุกลุกนักหน่อยเมื่อกี้ลูกกังฝูงกูดีนะ
กลางฝูงเลยเมื่อกี้นี่
เอ๊ะ
โอ้ยนั่นไงนั่นโอ้ยตัวเล็ก
ตัวเล็กเลยว่ะ
ตัวเล็กเต็มแหเลย
โอ
เต็มแหเลยมันมันถึงไม่กึกกักกึกกักไง
้
โอ้
ตายละกู
แต่เยอะเยอะอยู่แต่ตัวเล็ก
ตายละกู
<laughs> โอ้เดี๋ยวเห็นไหมโอ้โห
ตัวเล็กๆเนี่ย
เต็มเลย ตัวเล็กๆเต็มเลยไม่เอาอ่ะ
เอามา <laughs> โอ้
เขย่าเขย่าเอา นี่ปลาแก้วครับ ฝูงปลาแก้ว
ไปเอากระถางมาคืน
เยียบเลยเนี่ย
ตัวเล็กเดียว
แต่ อย่างนี้ตัดหัวตากแดดตากแดดเลยนี่
เปล่า
นี่ครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่แต่มันตัวเล็ก ตัวเล็ก เห็นฝูงดำๆมาครับเมื่อกี้